คุณผู้ชมคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 สถานีโทรทัศน์ TNN ช่อง 16 ของเราได้จัดทำรายงานพิเศษเฉลิมพระเกียรติชุด 72 พรรษาเทิดไท้องค์ราชัน ออกอากาศในเดือนกรกฎาคมค่ะ โดยวันนี้เสนอเรื่องโครงการพัฒนาส่วนพระองค์สร้างอาชีพยั่งยืน ติดตามได้จากรายงานของคุณธัญพรสุวรรณรัตน์ค่ะ
ที่ดินที่พวกเรายืนอยู่นะครับเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่นี่ชื่อว่าโครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพร เป็นที่ดินของพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงพระราชทานให้ไว้ เพื่อใช้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ส่งเสริมอาชีพ เพื่อราษฎรของพระองค์ท่าน
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของราษฎรก่อเกิดเป็นโครงการพัฒนาส่วนพระองค์ตั้งอยู่ที่ตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร บนเนื้อที่ประมาณ 448 ไร่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2541 ตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่งให้อนุรักษ์สภาพแวดล้อมเดิมที่มีสภาพเป็นสันทรายป่าชายหาดพัฒนาพื้นที่เพื่อการเกษตรให้เป็นแหล่งศึกษาวิจัยควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ให้จังหวัดชุมพร การเลี้ยงอีเห็นและชะมดเพื่อขยายพันธุ์ผลิตกาแฟขี้ชะมดกาแฟที่ขึ้นชื่อว่ามีราคาแพงที่สุดในโลกเป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมอาชีพชาวบ้านที่เห็นผลเพิ่มมูลค่า
โครงการ เลี้ยงอีเห็น เพื่อผลิตกาแฟขี้ชะมด เป็นการเพิ่มมูลค่ากาแฟซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดชุมพรซึ่งจากเดิมเนี่ยกิโลละประมาณไม่เกิน100 บาทเป็นประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาทไม่ได้ผลิตเมล็ดกาแฟสุกเองเราก็ซื้อจากราษฎรซึ่งปลูกในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมากมายที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติแปลงปลูกดอกหน้าวัวพันธุ์ชมพูชุมพรแห่งเดียวในประเทศไทยสร้างรายได้อีกทางให้เกษตรกร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพรให้ยั่งยืนในทุกมิติ
ในหลวงรัชกาลที่ 10เนี่ยพระองค์ท่านก็ทรงให้แนวทาง เป็นเรื่องของการสืบสานรักษาและก็ต่อยอดในเรื่องเดิมๆเรื่องดีที่ได้ทำมาแล้วครับให้พัฒนาให้ดีๆยิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประสบนิกรของพระองค์ท่านต่อไปครับชาวบ้านเนี่ยถ้ารู้ว่าได้เข้ามาทำงานได้มาข้องเกี่ยวได้เข้ามาสนับสนุนไม่ว่าเรื่องอะไรในโครงการนี้ทุกคนเนี่ยมีความสุขและอยากเข้ามาร่วมครับ
คนปะทิวเราถือว่าเป็นบ้านพ่อนะครับ เป็นสถานที่ที่ทุกคนได้ร่วมกันนะครับ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวง สถานที่ในการที่ให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราจะรักษาและเราจะดูแลพื้นที่แห่งนี้ให้ถ่ายทอดความภูมิใจเหล่านี้สู่ลูกหลานของเราครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา บริษัทมงคลชัยพัฒนาจำกัด ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB ส่งเสริมให้โครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพร เป็นพื้นที่รองรับการท่องเที่ยวมูลค่าสูง เน้นธุรกิจและองค์กรหรือ MICE ดึงศักยภาพที่โดดเด่นของพื้นที่ ระบบนิเวศที่สมบูรณ์ มีเส้นทางธรรมชาติ ต่อยอดสู่การสร้างประสบการณ์เดินทางทำกิจกรรมเพื่อสังคม ที่จะช่วยสร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนให้เพิ่มขึ้นต่อไป ธัญญาพรสุวรรณรัตน์ TNN ช่อง 16 รายงาน
โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรายงานพิเศษเฉลิมพระเกียรติชุด 72 พรรษาเทิดไท้องค์ราชันได้ตลอดเดือนกรกฎาคมกับสถานีโทรทัศน์ TNN ช่อง 16 ของเราค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ